สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็มาแบ่งปันแนวทางเนาะจ้ะมัดรวมสีลาว มีลาวสตาร์ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนเนาะจ้ะผลลาวสตาร์ แปดสี่สอง กับ ศูนย์ศูนย์ แปดสี่สอง เนาะแปดมาหลักร้อยได้เป็นเด่นวิ่งเนาะจะเข้าเป็นตัววิ่ง ส่วนตัวเจาะสี่สอง กับ ศูนย์ศูนย์ ก็หลุดไปเนาะลาว วี ไอ พี สองห้าหนึ่ง กับ ห้าสอง สองห้าหนึ่ง หลุดเนาะจ้ะส่วนห้าสองกับเข้าตารางวันเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ห้าสี่สาม กับ แปดหก ห้าสี่สาม โหลดส่วน แปดหก เข้าตัวเจาะตัวเน้นเนาะจ้ะตรงๆเนาะ มาเด่นแปดวิ่งรูด สามัคคี วี ไอ พี เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหก เจ็ด มาหลักร้อยได้เป็นเด่นวิ่ง ส่วน ห้าหก เข้าตารางวัน ส่วน แปดเจ็ด แปดเจ็ด เข้าเด่น เจ็ดแปด วิ่งรูด มาตัวเจาะ เจ็ดแปด นะจะได้ตัวกลับเนาะ เข้าตัวเน้นนะจ๊ะ สรุปนะจ๊ะ เด่น เจ็ดแปด มาทั้งสองตัวเนาะ เด่น เจ็ดแปด มาสองตัวตารางวัน แตกสองคู่เนาะจ๊ะ แตกลาว วี ไอ พี ห้าสอง สามัคคี วี ไอ พี ห้าหก ส่วนตัวจอเนาะจ๊ะ ตัวจอเข้า เจ็ดแปด กับ แปดหก ตัวเน้นตรงตัวเน้นเนาะจ๊ะเนาะ เฮากะลุ้นต่อตามต่อเนาะจ๊ะของวันที่ ยี่สิบแปด สำหรับแนวทางเนาะจ๊ะมีเขามีรูดปะปนกันไปเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ถ้าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับแนวทางที่แอดมินให้ไปเนาะ ส่วนตัวเด่นเมื่อนี้แอดมินให้เด่นหากับหนึ่งเนาะจ๊ะเด่นหากับหนึ่ง ถ้ามีตัวมักตัวชอบกะค่อยเอาไปเป็นแนวทางใดเนาะ สำหรับตัวเจาะที่แอดเจาะใดมีหาหนึ่งหาสี่หาห้าหาเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้า สองตัวกะเน้นไปกลับน้ำทุกรอบเนาะจ๊ะ มักชอบคู่ใดกะต้องไปกลับน้ำเนาะ ส่วนเลขตารางเนาะจ๊ะเลขตารางแอดให้เจ็ด ให้สี่ให้เก้าให้หก ซ้ายวิ่งรูดเนาะจ๊ะจะเอาในตารางวันไปวิ่งรูดได้หรือว่าจะจับคู่ในนี้ก็ได้เนาะในรอบที่แล้วก็แตกไปสองคู่เนาะจ๊ะส่วนในตารางวัน ส่วนตัวเน้นเนาะจ๊ะตัวเน้นมีห้าหนึ่งเนาะ ห้าเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งสี่ สำหรับแนวทางมือนี้มักชอบคู่ใดกะจดได้แคปได้เลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางที่แอดมินให้ไป อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าตัวเลขก็ได้จากการคำนวณเนาะจากคำนวณจากผลที่ออกไปก็ได้ตัวเด่นหากับหนึ่งเนาะจ้ะในรอบนี้ก็มีตัวมักตัวชอบ ก็ค่อยเอาเนาะไปเป็นแนวทางคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ารวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ